20 กันยายน 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เราจะพาท่านมาชมพัฒนาการของทุเรียนต้นนี้ที่ปลูกได้แล้ว 4 เดือน เราปลูกในฤดูแล้ง คือเราปลูกเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาครับ ขณะนี้ต้นนี้เขาก็รากเดินยอดเดินแล้ว สาเหตุที่เราปลูกต้นนี้ก็เนื่องจากว่าเราปลูกทดแทนต้นเดิมที่เขาตุยไปแล้วนะครับ เราจึงทำการปลูกต้นนี้ทดแทน คราวนี้มันจะมีข้อสงสัยว่าการที่ต้นทุเรียนต้นเดิมเขาถูกเชื้อราทำลายไปแล้ว แล้วก็ตุยไปแล้วนั้นเราตัดทิ้งไปแล้ว แล้วเอาต้นใหม่มาปลูกเขาจะอยู่ได้หรือไม่ เชื้อที่อยู่ในดินนั้นเขาจะลุกลามมาหาต้นใหม่ที่เราปลูกหรือไม่นะครับ ซึ่งคำถามเหล่านี้เราก็สงสัยอยู่ในใจเหมือนกัน แต่เรามีวิธีในการที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น นั่นก็คือเราทำการขุดดินตรงบริเวณนี้ตากแดดไว้ประมาณสัก 3 อาทิตย์ จากนั้นเราจึงเอาต้นนี้ลงมาปลูก ขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็จะใช้พวกชีวภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับมาดูใกล้ๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกชีวภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่เราทำการผลิตเอง จะประกอบไปด้วยจุลินทรีย์และชีวภัณฑ์ต่างๆ อยู่ในนี้ เราก็จะเอามาหว่านมาโรยตามบริเวณใต้ทรงพุ่มของทุเรียนเหล่านี้ เพื่อที่จะเป็นการยับยั้งเชื้อรา ในขณะเดียวกันเขาก็จะทำหน้าที่ในการย่อยสลายสิ่งต่างๆ เหล่านี้ให้เป็นอาหารแก่ราก ให้เป็นอาหารแก่ยอดและใบต่อไป อันนี้ก็เราพอใจนะครับว่า 4 เดือนผ่านไปต้นที่เราเอามาปลูกใหม่นี้ เขาก็เจริญเติบโตไปตามปกติคำตอบก็คือว่าแสดงว่าเรื่องของเชื้อราที่เคยอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่รุ่นพี่ของเขานั้นก็สามารถที่จะยับยั้งได้นะครับ เนื่องจากว่าเราก็พยายามที่จะทำพื้นที่ของเขาให้แห้งให้โล่งไม่ให้ดินตรงนี้แฉะหนึ่งละสองเราปลูกในแนวลักษณะยกโคก และในขณะเดียวกันพอเราปลูกผ่านไปได้พอถึงกลางฤดูฝนแบบนี้นี่ เราตัดหญ้าออกเสร็จแล้วปรากฏว่าเราเห็นรากตรงนี้มันโผล่เล็กๆน้อยๆนะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือถ้าหากว่ามีรากโผล่เราก็เอาดินลูกรังมากลบไว้ การที่เราเอาดินลูกรังมากลบรากไว้ เพื่อไม่ให้รากของเขาถูกแสงแดดโดยตรงหลังจากเราตัดหญ้าไปแล้ว ก็จะไม่ทำให้รากของเขาแห้ง เมื่อรากไม่แห้ง ยอดก็ไม่เหี่ยวนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์กัน ทีนี้ดินที่เราเอามาใส่เป็นดินลูกรังเนี่ยถามว่าใส่หนาแค่ไหน เราใส่หนาประมาณ 2 ข้อมือประมาณเท่านี้นะครับ อย่าเพิ่งใส่หนาเกินไป ถ้าใส่หนาเกินไปมันก็จะทำให้ระบบรากของเขาขาดอากาศ ก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อยอดและใบต่อไป ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของดินลูกรังที่เราเอามาใส่นี่ก็คือดินลูกรังเขาจะมีความร่วนโปร่งนะครับทำให้แสง แดดถ่ายรวมทั้งอากาศและลมเขาถ่ายเทได้ดี ก็จะทำให้ระบบรากนั้นไม่มีปัญหา ตัวสำคัญก็คือตัวนี้นะครับ ยับยั้งเชื้อราได้เป็นอย่างดี ดินอีกชนิดหนึ่งที่เอามากลบได้นะครับ ก็คือดินร่วนๆที่อยู่ใต้กอไผ่ใหญ่ๆ เอามาใส่ได้เลย โอเคครับ คลิปนี้เจอกันเท่านี้ พบกันใหม่ สวัสดีครับ